อ่าขอเจริญพรโยม
จ้ะ
เอ่อ อาตมาก็เคยมา สองรอบแล้ว
จ้ะ
นะมาช่วยโยมนะ อ่าลูกลูกชายโยม
เป็นจ้ะ
พิการนะอ่า แล้วก็ตอนนี้ อ่าโยมก็ดูแล
สองบ้านเนี่ยจ้ะ
สองบ้านนะ
จ้ะ
ใครอีกบ้านหนึ่ง
ก็บ้านหนูกับบ้านพ่อจ้ะ
บ้านพ่อนะ
เขาสองสองบ้าน
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ปกติก็คือดูแลสองบ้านดูแลสองคน
ปกติก็ไม่เป็นไรหนูก็ดูสองคนอยู่แล้ว
อ๋อและตอนนี้
เขาให้แยกกันจ้ะ
ตอนนี้เขาเป็นอะไร
เพราะ
พ่อพ่อ
พ่อเส้นสมองตีบจากวัณโรค
อ๋อเส้นสมองตีบด้วย
จ้ะแล้วก็วัณโรคด้วย
แล้ว วัณโรคโรคโรคปอดวัณโรคด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อ เป็นมานานยังนะพ่อ
พ่อเขาเป็นวัณโรคมาประมาณสิบปีได้แล้วจ้ะแล้วก็เส้นสมองตีบนี่ได้สองเดือนฝ่าแล้วจ้ะติดเตียงไปเลยจ้ะ
อืม เนี่ย สองเดือนนะ อ๋อคือที่ว่าป่วยติดเตียงนะ
จ้ะเขา
อ๋อ
เนี่ยครึ่งเนี้ยจ้ะอีกข้างหนึ่งก็ดึกกระดักไม่ได้อะจ้ะอีกแขนนึงได้
เมื่อเมื่อก่อนที่ก่อนที่อาตมาเนี่ยจะมาเนี่ย
มาพ่อไม่เป็นไร
ก็คือปกติทำงานได้ปกติ
ปกติจ้ะ
อ่าแต่ก็คือ เพิ่งมาเป็นสองเดือนนี้ก็คือติดเตียง
สองเดือนนี้จ้ะ ติดเตียงไปเลยจ้ะ
อ๋อโยมจากที่ดูแลลูกคนเดียวก็ต้องไปดูแลพ่อด้วย
ดูเพาะจ้ะ
พ่อด้วยเพราะว่าติดเตียงแล้ว
จ้ะเพราะว่าน้องเขาเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรต่ออะไรเองไม่ได้จ้ะ
อ๋อทำไม่ได้
ทำไม่ได้จ้ะ
โยมต้องโยมต้องเป็นคนทำนะ
จ้ะหนูก็อาศัยเขาป้อนข้าวตอนเนี้ยให้เขาช่วยช่วยกันจ้ะ
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วสาสามีทำงานนะ
จ้ะทำจ้ะ
ทำอะไร
ตักแมคโครจะมีมั่งไม่มีมั่งจ้ะ
อ๋อก็มีงานบ้างไม่มีงานบ้างนะ
จ้ะเดือนหนึ่งมีสักสิบวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม ก็ไปทำงานรับจ้างกับเขานะอ๋อตักแมคโครนะแล้วพ่ออยู่บ้านนู้นเหรอ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปดูหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะได้ได้จ้ะ
อ่า
จ้ะ
อ่านี่ก็เป็นบ้าน
บ้านพ่อจ้ะ
บ้านพ่อนะอันนี้คือพ่อที่ว่าป่วยนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ป่วยติดเตียงนะ
จ้ะ
อ๋อเป็น
เส้นสมองตีบจ้ะ
สมอง สมองตีบสองเดือนนะ
จ้ะ
อ๋อโยมก็ดูแลอยู่นะ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้ปกติคือคนเดียว หมายถึงว่าดูแลลูกคนเดียว
ตอนตอนนั้นไม่เจ็บก็คนเดียวจ้ะ
อ๋อแต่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 ตอนนี้สองคนแล้ว
สองคนจ้ะ
อ๋อสองคน แล้วแกพูดไหม
บางครั้งเขาก็พูดรู้เรื่องบางครั้งก็ไม่รู้จะเป็นบางวันจ้ะเป็นบางวันจ้ะ
พูดไม่รู้เรื่องนะ เป็นเป็นซีกหนึ่งใช่ไหม
จ้ะข้างนี้จ้ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ได้จ้ะแต่ข้างนี้ไม่ได้ครึ่งตัวเลยจ้ะ
อืม
ครึ่งไปเลยจ้ะ
ครึ่งตัวนะ
จะนั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
และทานอาหารยังไง
ใช้ป้อนกันจ้ะ
ไม่ใช่อาหารอาหารปกติ
ปกติจ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าใช้ป้อนเอานะ
จ้ะป้อนบ่อยๆจ้ะคำต้องคำอะไรจ้ะ
อ๋อ แล้วปกติแกทำงานอยู่ไหมก่อนที่จะเป็น
ไม่ไม่ได้ทำจ้ะ
อ๋อ อ๋อโยมก็ตอนนี้ก็สองสองดูแลสองคนเลยนะ
เมื่อก่อนนั้นพ่อเขาก็ลงข่ายอะไรต่ออะไร
อ่าทำงานเล็กๆน้อยๆไปนะ
อยู่บ้านจ้ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวอาตมามีของมาให้นะโยมนะอ่ะเอาของมา
รู้เรื่องไหมเนี่ยพ่อ
เข้ามาใกล้ๆ
รู้เรื่องไหมเนี่ย โอ้
เดินมาเลย อ่าวางไปอ่าข้าวสารวางไป อ่า อ่าข้าวสารวางไป ห้าถุง อ่าน้ำไป อ่าน้ำ น้ำวางล่างล่างน้ำน้ำมา อ๋อข้าวไข่ถุงหนึ่ง อ่าข้าวอีกถุงหนึ่ง อ่าน้ำมาน้ำอ่าค่อยๆส่งมาเรื่อยๆเอาไข่ไข่ อ่าส่งมาค่อยๆส่งมาทีละอย่างส่งมาเรื่อยๆอ่าไข่วางวันนี้วางวันนี้อ่าไข่ไก่นะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้ำไปน้ำ น้ำไป อ่าน้ำมาได้เอาวางปล่อยปล่อย อ้าว อ้าวปลากระป๋อง ปลากระป๋องอ่าปลากระป๋อง อ่าน้ำมันน้ำมันพืชวาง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  น้ำมันพืชน้ำปลาซอส อ่าน้ำปลาซอส อ่า ซอส มะเขือเทศนะอ่ามาม่าอ่ามาม่าวางนู้นวางนู้น มาม่านะ อันนี้อ่าส่งอะไรก่อนช้าๆส่งส่งมานี่ก่อนนี่ก่อนอันนี้เป็น เต้าหู้สดนะโยมนะ
อ๋อจ้ะ
อ่าเป็นเป็นอาหารสดนะแล้วก็ มี อ่าไส้กรอกด้วยนะอ่าฮอทดอกอะไรเนี่ยนะอ่าแล้วก็ เยอะเลยนะ
จ้ะ
อ่า เอามาอันนี้ อันนี้เป็นหมูหมูไก่
จ้ะ
นะหมูไก่สดนะ อย่างละสองกิโลนะนะเอาไว้ทำอาหาร อันนี้ผัก เอ่อมีอะไรมั่งกะหล่ำปีหอมใหญ่อ่าผัก อันนี้ ผักคะน้า วันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคะน้า อ่าอันนี้ผักกาดขาว <laughs> ทำอาหารได้นะ
ต้มจืดนะคะ
อ่าต้มจืดอันนี้ขนมนะ
จ้ะ
อ่าขนม อ่านม อ่านมมา นมมาอ่านมวาง อ่าขนมมา อ่าขนม อันนี้เป็นของใช้นะโยมนะ
จ้ะ
ก็มีสบู่แป้งยาสีฟันน้ำยาล้างจานนะ ผงซักฟอกอ่าต่างๆ อ่า นี่อะไรอ๋อ นี่เป็นยารักษาโรคนะ
จ้ะ
แล้วก็นี่มีวัสลีนด้วยนะเอาสำหรับแผลกดทับอ่ะ
อ๋ออ๋อเขาเป็นอยู่แต่ก้น
อ่าเอาใช่เอาเอาไว้ทานะอ่าสำหรับแผลกดทับนะ
อ๋อจ้ะ
อ่าแล้วก็แพมเพิร์สต้องใช้ใช่ไหม
ใช่
อ่าแพมเพิร์ส อ่าแพมเพิร์สอ่าแพมเพิร์สนะ อืม โอเคเอาของมาให้โยมเยอะนะ อ่าเดี๋ยวเอาตังค์มา เดี๋ยวตังค์ไว้ใช้ด้วย
ชอบเปล่าพ่อ ฮะพูดดังๆสิจ้าจ้าสิ
<laughs> ชอบไหม
เออ
<laughs> เออ เออชอบนะอ่ะโยมเอาตังค์ไว้ใช้ด้วยเอาแบบมือ อ่า จ้ะ เดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะโยมนะ อาจจะ อ้าวไป